นี่พี่น้อง
Life in a world that keeps changing.
แล้วก็นี่
Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through.
เนาะ
Only 'cause you set up the angle.
ผัวอนาคต
Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
เฮียนผัวอนาคตตัวนี้
Show
มาเก็บหน่อไม้กันพี่น้อง
off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now.
สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนมื้อนี้แม่นิดพาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้แม่นิดอันเหลือบเห็นแล้วพอดีพี่น้องอยู่ข้างหลังแม่นิดพี่น้องหน่อไม้จ้าพี่น้องหน่อไม้ของแซ่บอีกแล้วป่าไม้เด้อพี่น้องป่านี่สงสัยสิยังบ่มีคนไทยหูจักพี่น้องเลยเหลือให้แม่นิดเก็บนี่เดี๋ยวแม่นิดสิพามาเบิ่งเด้อพี่น้องมาตามมาเบิ่งนำกันแตกอวยสวยอยู่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่พี่น้องปลาบอกไงเลยติดลำธารอย่างสวยงามมาเป็นนี่สิพาเก็บเร็วๆเด้อพี่น้องมาเก็บกันนี่นี่พี่น้องหน่อไม้เพียบเลยตามมาตามมาพี่น้องนี่นี่โอ้โหนี่นี่พี่น้องพูนพูนแม่นเหมิดพี่น้องพี่นี่พี่น้องแล้วก็นี่พี่น้องป๊าดคุณน่ะสนุกเลยพี่น้องป่านี้แม่นิดจองผู้เดียวพี่น้องคุณน่ะคุณน่ะโอ้โอ้โอ้สะออนสะออนสะออนโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วนี่นี่นี่พี่ พี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ตามมาพี่น้อง เห็นบ่ พี่ เก็บเอา เก็บเอาเลยค่ะ พี่ พี่ หักโปะ หักโปะ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย นี่ โอ้ย แต่หมุนยาก อยู่ข้างในพุ้น เดี๋ยวตามมาพี่น้อง นี่ อุ้ย พี่ พี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่ ไปต่อจ้าพี่น้องต่อ พี่น้อง มันต้องบุดเข้ามาข้างในพี่น้อง หลายแฮง แฮงลึก แฮงอันใน แฮงอวบ ดี พุ้น พี่ โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย เมีย เมียหมุนป่า พี่ พี่ พี่น้อง อวบ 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 โอ้ย อึบขอโทษขออภัยถ้ากล้อง ขยับเด้อพี่น้อง มันลำบากอีหลี ในการหมุน เฮ้ย นี่ สงสัยเอาแค่นี้ละพี่น้องพอแล้ว หลายอยู่แต่หมุนยาก เข้ายากพี่น้องปวดหลังปวดแอว โอ้ยโอ้ยโอ้ย จ้าพี่น้องคลิปเก็บอันหน่อไม้มื้อนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องอัน เอาแค่นี้ล่ะพี่น้องมันเพราะว่าเขาอยู่ข้างใน มันหม่นเข้าไปยากพี่น้อง อันก็เลยเอาแค่รอบนอกเอาคลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปจ้าพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine.